สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 11 พฤษภาคม 2567 ครับ ใกล้ๆ 3 ทุ่มครับแจ้งข่าวเกี่ยวกับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเดือนนี้เดือนพฤษภาคม 2567 นะครับ สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีเงินเข้าอีก 3 วันครับ แล้วก็เงินที่เข้าอีก 3 วันนี้ กดเป็นเงินสดได้นะครับ เกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วงเงินที่จะกดเงินสดได้นั้น จะเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ ส่วนถ้าใครไม่สามารถ ไปเปิดบัญชีและผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชน 13 หลักได้ ก็จะต้องแจ้งเรื่องไปยังสำนักงานคลังจังหวัดให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นทำนองนี้นะครับ จึงจะได้เงินวงเงินที่กดเงินสดได้เพราะสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันนี้ วงเงินที่ เขาเติมให้เราไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้านั้นเขาเติมเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด เราต้องเอาบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เขาร่วมโครงการนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของวงเงินซื้อสินค้า ส่วนวงเงินกดเงินสดจะเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์จึงมีความจำเป็นมากที่ คนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนั้นจะต้อง มีบัญชีธนาคารที่ผูก พร้อมเพย์กับเลขประชาชน 13 หลักนะครับ ส่วนใครไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีพร้อมเพย์ได้หรือมีธนาคารบัญชีธนาคารตัวเองอยู่ แต่ไม่สามารถเดินทางไปธนาคารเพื่อผูกพร้อมเพย์ได้เพราะพิการเป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอะไรทำนองนี้ก็ต้องแก้ปัญหาโดยการ แจ้งเรื่องไปสำนักงานคลังจังหวัดให้ โอนวงเงินเงินสดนี่เข้าบัตร เข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นทำนองนี้นะครับ เดือนนี้ยังมีเงินเข้าอีก3 วันเป็นวงเงินที่กดเงินสดได้ดังนี้ครับ เกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะครับ เงินเพิ่มเบี้ยคนพิการ 200 บาท อันนี้เฉพาะผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการ 800 ทุกเดือนอยู่แล้วและเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ 20 พฤษภาคม 200 จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ แต่ถ้า ผู้พิการท่านใดที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ไม่สามารถเดินทางไปผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ได้ คือไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับเงิน 200 นี้ก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับ บัญชีที่ใช้รับเบี้ยคนพิการทุกเดือนปกตินั่นแหละครับ อันนี้ วันที่ 1 นะครับที่ยังมีเหลือ เงินเข้าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนี้ครับ ต่อไปเป็นวันที่ 2 ครับที่เงินจะเข้า ก็คือวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 อันนี้ ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ยืนยันตัวตน ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับและผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แล้วนะครับ ถ้าใครยังมีวงเงินกดเงินสดเหลือจากบัตรเก่าครับ จะได้เงินคืนวงเงินกดเงินสดจากบัตรเก่านะครับ โดยผู้ เลขประชาชน13หลักตัวท้ายสุดเป็นเลข0เลข1เลข2เลข3เลข4เลขประชาชนตัวท้ายสุดเป็นเลข0ถึง4นะครับ วงเงินกดเงินสดที่เหลือในบัตรเก่าจะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน13หลัก23พฤษภาคม2567นะครับส่วนใครไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ แต่เคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับคนอื่นหรือบางคนเคยทำหนังสือส่งไปคลังจังหวัดแล้ว ให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นเงินก็จะเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น ตามที่เคยแจ้งเรื่องไปคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับหรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นตามที่เคยแจ้งเรื่องไปคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใคร ไม่มีทั้งบัญชีพร้อมเพย์ และไม่มีทั้ง การและไม่เคยทำเรื่องแจ้งไปคลังจังหวัดให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือไม่เคยแจ้งเรื่องไปคลังจังหวัดให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นอันนี้จะไม่ได้เงินนะครับเพราะไม่มีช่องทางโอนให้ ก็ถ้าสามารถทำได้ให้ไปผูกพร้อมเพย์ ถ้าสามารถเดินทางไปธนาคารได้นะครับให้เปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์ กับเลขประชาชน13หลักภายในไม่เกินวันที่19พฤษภาคม2567ก็จะได้เงินนี้วันที่23พฤษภาคม67นะครับ แต่ถ้า ไม่สามารถเดินทางไปธนาคารได้จริงๆไปผูกพร้อมเพย์ได้ ก็ให้ทำหนังสือยินยอม ทำหนังสือส่งไปคลังจังหวัดยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะครับยินยอมให้โอนเข้าบัญชีกับบุคคลอื่นก็ได้ ร่วมกับบุคคลอื่นเป็นสถานะที่1นะครับหรือให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นไปเลยก็ได้ส่งไปคลังจังหวัดแบบฟอร์มหนังสือนี้ขอได้จากธนาคารกรุงไทยครับโดยจะต้องส่งไป สำนักงานคลังจังหวัดภายในไม่เกิน31พฤษภาคม2567แต่ว่าจะไม่ได้เงินวันที่23พฤษภาคมนะครับจะไปได้เงินวันที่21มิถุนายนแทนนะครับ อันนี้ก็คือ เงินเข้าในวันที่2ที่ยังเหลืออยู่ในเดือนพฤษภาคม67นี้ก็คือเข้า23พฤษภาคม2567นะครับต่อไปครับเงินเข้าวันที่3ที่ยังเหลืออยู่ที่จะเข้าในเดือนนี้นะครับ ก็คือ เข้าวันที่24พฤษภาคม67นะครับ เป็นวงเงินเดียวกันกับเมื่อกี้นี่แหละแต่ว่าแบ่งกลุ่มโอนครับ ก็คือ วันที่24พฤษภาคม2567เงินคืนวงเงินกดเงินสดจากบัตรเก่าครับสำหรับผู้ได้รับสิทธิสำคัญแห่งรัฐรอบใหม่ที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสำคัญแห่งรัฐแล้วและมีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับ ใครที่มีวงเงินกดเงินสด ยังเหลืออยู่ในบัตรเก่าจะได้เงินคืนวันที่24พฤษภาคมเขาจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้ ผู้ที่เลขประชาชน13หลักตัวท้ายสุดเป็นเลข5บางคนเป็นเลข6บางคนเป็นเลข7บางคนเป็นเลข8บางคนเป็นเลข9นะครับ ผู้เลขประชาชน13หลักตัวท้ายสุดเป็นเลข5ถึง9โอนวงเงินกดเงินสดที่เหลือจากบัตรเก่าเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ให้24พฤษภาคม2567นะครับ ส่วนใครไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แต่เคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับ หรือบางคนไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ นะครับ แต่เคยทำเรื่องให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นตามที่แจ้งเรื่องไปคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับ แต่ใครไม่มีทั้งบัญชีธนาคารพร้อมเพย์และไม่เคยทำหนังสือยินยอม ให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นจะไม่ได้เงินนะ ก็จะต้องไปทำบัญชีพร้อมเพย์ภายในไม่เกิน19พฤษภาก็จะได้เงิน24พฤษภาคม67แต่ถ้าไม่สามารถไปทำได้ พร้อมเพย์ได้ ก็ไปทำหนังสือยินยอม โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นก็ได้นะครับหรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นก็ได้โดยแบบฟอร์มขอจากธนาคารกรุงไทยส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดนะครับภายในไม่เกิน31พฤษภาก็จะได้เงินเช่นเดียวกันแต่ไม่ได้เงินวันที่24พฤษภานะครับจะได้เงินวันที่21มิถุนายน2567แทนนะครับ เงินอันเดียวกันนี่แหละนะครับสรุปแล้วในเดือนพฤษภาคม2567นะครับยังมีเงินเข้าอีก3วันตามที่โชว์ในหน้าจอก็คือวันที่20พฤษภา23พฤษภา24พฤษภานะครับเป็นวงเงินที่กดเงินสดได้เงินเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับส่วนใครที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็เข้าบัญชีตามที่โชว์อยู่ในหน้าจอตามที่อธิบายเมื่อกี้นี้ครับ ทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังค่ำคืนวันนี้11พฤษภาคม2567นะครับหากมีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะนำมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ